อ่าสวัสดีครับทุกท่านก็ บี เอ็ม E สามหก เกียร์ธรรมดาเครื่อง เอ็ม สี่สาม คันเดิมเปลี่ยนหัวเกียร์เรียบร้อยนะครับผมนี่ไม่รู้เห็นกันมัน มันสะท้อนนี่ ยังสวยนะครับผมแล้วก็มันสะท้อน แสง อ่านี่ครับผม นี่เปลี่ยนใหม่เรียบร้อยนะครับผมช็อคอัพฝาโปร่งเปลี่ยนแล้วหัวเติมแก๊สเปลี่ยนแล้ว อ่าอัปเดตให้ฟังครับผมก็เหลือแค่เข็มวัดนี่เดี๋ยวรอซ่อมนะครับผม นี่สตาร์ทเครื่องครับความร้อนเลยอยู่แค่นั้นนะครับ ก็ คราวนี้ลงไว้ถูกมากนะครับท่านอย่างที่บอกนี่หัวเกียร์ ภูมิใจจริงๆครับหัวเกียร์เปลี่ยนใหม่แล้วมันดูดีจริงๆครับ นี่เป็นสัญลักษณ์ของ บี เอ็ม ด้วยนะครับผม นี่ นะครับ เกียร์ถอยหลังไปทางซ้ายนะครับผม ซ้ายสุด ถ้าใครไม่เคยใช้ บี เอ็ม นะครับผม เอามือไปโดนปุ่มนี้นี่ซ้ายอันนี้ไปนี้หนึ่งขึ้นบนหนึ่งครับเราต้องไปซ้าย นะแล้วก็ขึ้นบนนะครับถอยหลังมีเท่านี้ทุกท่าน ยังอยู่ครับผมอัปเดตให้ฟังคลิปนี้มีเท่านี้ครับสวัสดีครับ